สวัสดีครับทุกคนผมบอมนะครับ อยู่กับช่วงรีวิวนักเตะ วันนี้เป็นคิวของแพทริก vieira ตัวล่าสุดนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า มากับตำแหน่งใหม่ครับ CDM เป็นตัวแรกของเกมนี้ เพราะที่ผ่านมาทุกเวอร์ชันนะครับ จะเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม มาตลอด ค่าพลังเมื่ออัพเต็มทุกอย่างครับ จะได้ประมาณนี้เลย ฝีเท้าหรือความเร็วให้มา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ผมว่าโอเคเลยกับการยิง การส่งบอลและการเลี้ยงผมว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับ vieira เพราะว่าเป็นตัว CDM ด้วย ส่วนตัวผมไม่ค่อยซีเรียสกับค่าพลังนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวเกมรับนะครับ ผมจะโฟกัสแค่ job หรือหน้าที่ที่ผมอยากจะให้ทำคือ hard man หรือการตัดเกม ความแข็งแกร่งและการตั้งรับเท่านั้นนะครับสำหรับผม และใครมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับทุกคน ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วถึงความเก่งของ vieira ครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะเลย จะเข้ามาเวอร์ชันไหนก็เก่งทุกตัวนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาให้ทุกคนโฟกัสกันในการยืนตำแหน่งของ vieira นะครับเป็นพิเศษ เพราะว่าตัวเก่าผมเล่นอยู่ตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ครับ เอาจริงๆมันเก่งมากนะครับ เรื่องเกมรับ แต่มันจะเสียอย่างเดียวคือมันเติมเกมสูงมากนะครับสำหรับใครที่ว่าดูไลฟ์ผมบ่อยๆจะเห็นว่าเวลา vieira หรือว่าโรดี้ของผมอ่ะจะดันก็ดันสูงมากนะครับ เหมือนไม่ใช่ CDM เลยนะครับ เวลาโดนสวนกลับอย่างเงี้ยมันจะไม่มีใครมาสกรีนเกมรับให้ก่อนมาถึงกองหลังนะครับ ขนาดผมเล่น CDM สองตัวนะ และส่วนค่า work rate นะครับ คือกลางสูงโอเคเลยนะครับ แล้วก็พลังแฝงที่ให้มามีเน้น tackle แล้วก็โหม่งทรงพลังด้วย ส่วนตัวผมชอบมากครับสำหรับถ้าตัวเกมรับที่มีพลังแฝงสองอย่างนี้นะครับ รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเล่นในเกมจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เออผมจะบอกว่าผมอยู่ rank ประมาณแชมเปี้ยนประมาณ สิบห้า ดาว สิบ ดาวบวกๆครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมาย ก็ไปดูกันเกมแรกเลยนะทุกคน ก็ฝั่งตรงข้ามเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง สอง narrow ครับ ใช้ vieira ยืนกลางรับตัวเดียว แล้วก็ผมก็แผนเดิมเลยครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็น vieira คู่โรดี้ตัดไปที่จังหวะนี้ทุกคนผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่การยืนตำแหน่งของ vieira นะครับ ก็ดูจากการยืนตำแหน่งนะ ดูโรดี้กับ vieira นะครับ vieira จะยืนต่ำลงมามากนะครับ แล้วก็ไม่เติมดูเห็นไหมครับทุกคน เพราะว่าดูโรดี้ขึ้นไปแล้วเห็นไหมขึ้นไปเกือบถึงหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามแล้ว แต่ว่า vieira ก็แทบไม่ได้เติมขึ้นมาเลยนะครับ ตัดไปที่จังหวะนี้นะครับ เพื่อนก็เสียบอลหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามแล้วดูจังหวะสวนกลับดู vieira นะครับวิ่งลงมานะครับ เพราะว่าตำแหน่งไม่ได้ขึ้นไปเติมสูงเลยทำให้วิ่งลงมา cover พื้นที่เพื่อได้ทัน และเป็นจังหวะต่อเนื่องครับ vieira ก็ยัง mark ตัวอยู่ไม่ยอมหยุดวิ่งแล้วก็วิ่งมากันได้เห็นปะทุกคน นี่คือวิ่งลงมาลึกมากนะถ้าเป็น vieira ตัวเก่าอ่ะหยุดไล่บอลไปนานแล้วทุกคน และดูการต่อบอลจังหวะนี้ดูตำแหน่ง vieira กับโรดี้ให้ดีนะ เห็นปะโรดี้จ่ายบอลแล้ววิ่งขึ้นมาในกรอบเขตโทษจะเข้ากรอบเขตโทษอยู่แล้วเราดู vieira ยืนอยู่กลางสนามลึกๆเลยเห็นปะยังแบบยืนตำแหน่งให้เพื่อนได้ ถ้าสมมติว่าเป็นตัวเก่านะผมรับรองได้เลย ว่าแม่งเข้ากรอบสองตัวพร้อมโรดี้และจังหวะนี้เรียบร้อยอาร์ไนนะครับจริงๆถ้าเป็น vieira ตัวเก่านี่คือแบบวิ่งเข้ากรอบเข้าคู่กับโรดี้เรียบร้อยแล้วอะจังหวะส่วนนี้คือไม่มี vieira แล้ว ถ้ายังเห็นไม่ชัดกันยืนตำแหน่งต่างกันยังไงดูจังหวะนี้เลยไม่มีอะไรเลยบิ้วบอลขึ้นมานะบอลอยู่ที่ซีดานแล้วดูโรดี้นะดูโรดี้นะ แล้วดู vieira นะบอลอยู่ที่ซีดานเคอร์เคสเห็นปะแล้วจังหวะนี้ซีดานส่งให้นั่นโรดี้นะปีกแล้วเติมแล้วล่าสุดโรดี้เติมเป็นปีกเลยเห็นปะแล้วดู vieira อยู่ไหนไม่มีในกรอบเลยนะยังไม่ได้เข้าเฟรมเลยแล้วเพิ่งวิ่งมาเห็นปะเห็นปะโรดี้กับ vieira นี่คือต่างกันเยอะมากนะครับที่ผมพูดอย่างนี้โรดี้ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ถ้าเป็น vieira ตัวเก่าของผมอะแม่งมันเติมขึ้นไปคู่กับโรดี้แล้วจริงๆคือกลางรับมันหายมากผมเลยแบบอยากได้แบบกองกลางที่มันยืนปักหลักจริงๆอะและจังหวะนี้เป็นบอลสวนกลับบอลอยู่ที่บัตเทนและดู vieira นะผมไม่ได้บังคับนะผมครับมันฟันได้เห็นปะ vieira วิ่งมา cover พื้นที่บางการส่งไม่ถึงยูเซเลยส่วนตัวผมชอบมากยิ่งการยืนตำแหน่งผมว่ามัน work สุดๆอ่ะเพราะว่า vieira มันเก่งอยู่แล้วการชนการตัดบอลมันเก่งอยู่แล้วเหลือแค่การยืนตำแหน่งและตัดมาที่จังหวะนี้ครับผมโดนตัดบอลได้อย่างหน้ากรอบเขตโทษแล้วดูดูการยืนตำแหน่ง vieira ดิมันไม่ได้ขึ้นสูงมาทำให้แบบว่าเอ้ยมีตัวสกรีนให้ก่อนถึงแผงกองหลังแล้วก็ตัดบอลได้จังหวะนี้เห็นปะและจังหวะนี้ดูการไล่สกรีนของ vieira นะตัดบอลได้ก่อนจังหวะหนึ่งแล้วก็ถ้าบอลยังไม่จบเรายังไม่ได้ครองบอลนะ vieira มันก็ยอมหยุดวิ่งตามมันก็วิ่งควบลงมานะถ้าเป็นตัวเก่านะมันหยุดวิ่งไปแล้วและจังหวะนี้โรดี้พาบอลขึ้นมาแล้วผมเล่นโรดี้ได้แบบว่าไม่ต้องห่วงกลางรับอีกตัวหนึ่งว่ามันจะหายเลยแล้วดู vieira ยืนตำแหน่งดิมันไม่ยอมมันก็ไม่ขึ้นสูงนะและจังหวะนี้นิโก้หมุนตัวทิ้งเรียบร้อยโอ้โหเล่นโรดี้ได้แบบสบายใจอะบางทีผมไม่ต้องคอยมากดถอยอยู่เรื่อยไงกองกลางตัวรับอะสำหรับวันนี้ลงแรงก็ประมาณนี้ทุกคนเล่นตั้งนานดาวเท่าเดิมก็ห้าเกมนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับคือเล่นตั้งนานนะดาววนอยู่เท่าเดิมนะครับไม่ได้ไปไหนสักทีผมอะโอเคสำหรับการรีวิวก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับตำแหน่งใหม่ ซี ดี เอ็ม แบบนี้หรือว่าชอบแบบเก่าก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะสรุปวันนี้คะแนนความเก่งทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่า vieira มันเก่งมากอยู่แล้วแต่ที่ผมชอบมากขึ้นก็คือการยืนตำแหน่งนะครับที่มันลงไปต่ำมากแบบในคลิปเลยนะครับผมให้การยืนตำแหน่ง แปดจุดห้า เกือบ เก้า ด้วยซ้ำนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ช่วยกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้รีวิวตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you Bobo.